ของล้ำค่าของล้ำค่า ทำไมถึงว่าของล้ำค่า เพราะว่า นี่ ข้างบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้างบ้านฟิลิปปินส์เขาอ่าตัดไม้ทำรั้ว เขารู้ว่าบ้านเราต้องการไม้ก็คือ บ้านแม่สมศรีก่อไฟ เขาเอามาให้สามกล่อง สามสามสามถุงค่ะเพื่อนๆค่ะสามถุงเยอะมากนี่
Yeah, some tongue.
สามถุงเยอะมากก็คือเพื่อนเพื่อนอ่าเขาเพิ่งมาอยู่ใหม่นะคะ เป็นชาวฟิลิปปินส์แล้วเขาอ่ากำลังจะทำรั้วบ้านใหม่ เขาเห็นว่าพ่อใหญ่ อ่า เขาเคยถามพ่อใหญ่ว่าอ่าบ้านเราก่อไฟแล้วต้องการไม้ไหมนี่จะเป็นเศษไม้ ถ้าเราไปซื้อก็หลายตังค์เขามีน้ำใจมากเพื่อนๆค่ะนี่ตะปูก็มี เขาเอามาให้สามถุงสามถุงใหญ่ๆ save เงินเราถ้าไปซื้อหมดนี่ก็ประมาณยี่สิบปอนด์สามสิบปอนด์เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม้ราคาอ่าไม้ฟืนราคาขึ้นนะคะ เพราะว่า อ่าเชื้อเพลิง แก๊สไฟฟ้า ขึ้นของทุกอย่างขึ้น นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเราได้มาเราก็มาก่อไฟนี่พ่อใหญ่เพิ่งกำลังก่อไฟนะคะ ก็ก่อไฟในบ้านแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เพิ่มความอบอุ่น คือถ้าเราจะเปิดแต่ฮีตเตอร์อย่างเดียวไม่ได้ กินไฟเยอะแล้วก็เราก็ต้องเสียเงินค่าไฟ เยอะมากค่ะ เราก่อไฟแบบนี้เพิ่มความอบอุ่นให้บ้านของเราค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนบ้านใจดีมาก Is that the neighbor is from Philippines yeah
Yeah.
เขาใจดีมากเขาอ่าเขาเพิ่งมาอยู่ใหม่นะคะ ได้ไม่ยังไม่ถึงสามปีนะคะเพื่อนๆค่ะ เรามีน้ำใจต่อเขา เขาก็มีน้ำใจต่อเรา เพื่อนบ้านดีๆ แบบนี้เราต้องรักษาไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ วันนี้มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าเพื่อนบ้านของแม่สมศรีเอาไม้ที่เขาอ่า what they making they make the
He's doing something at the back of the garage uh, with a fence and whatever.
yeah then this this one what they cook that ก็คือเขาไม่เอาไปทิ้งนะคะ ถ้าเราซื้อนี่หลายตังค์เลยนะเพื่อนๆค่ะ เขาก็ save save money เราได้หลายตังค์มากนี่นะคะเพื่อนๆ เราก็ก่อไฟในบ้านแบบนี้เราได้มาแล้วก็มาก่อไฟ
T V's gone.
เพิ่มความอบอุ่นให้บ้านของเราค่ะเพื่อนๆค่ะ เตานี้ก็อ่า แม่สมศรีกับพ่อใหญ่เพิ่งทำใหม่นะคะ ยังไม่ได้ถึงปีนะคะเพื่อนๆค่ะ เตานี้ยังไม่ได้ถึงปีค่ะ นี่จะให้เพื่อนๆดู มีพัดลม พัดลมนี้กระจายความร้อนนะคะ พัดลม อ่า เป็น ก็คือพัดลมพ่อใหญ่จะซื้อมาต่างหากนะคะ คือเวลาไฟติดแล้วข้างบนนี้ก็จะร้อนมาก พ่อใหญ่แกก็ซื้อพัดลมมากระจายความร้อน คือเขาจะเป่าความร้อนออกมากระจายไปทั่วห้องทั่วบ้านของเราค่ะ เป็นอีกทางหนึ่งที่เราช่วยได้นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มานำเสนอไม้ที่ข้างบ้านให้มาและพาเพื่อนๆมาดูเตาผิงฝรั่งค่ะที่แม่สมศรีเคยนำเสนอนะคะ นี่มีนาฬิกาบอกด้วยว่าความร้อน อู้ร้อนนะคะ อู้ นิ้วแม่สมศรีร้อนเลยค่ะ นี่มีนาฬิกาบอกความร้อนด้วยนะคะ จับไม่ได้เลยนะคะ เมื่อกี้ร้อนมากร้อนนะคะ เพราะว่าเป็นเหล็กหมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆพี่ท่านใดยังไม่ได้ชมเนาะเตาผิงฝรั่งค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อุ่นใจสุขใจทุกๆท่านค่ะ